รัสเซียเปิดลึกเหตุเจ็ตหัวหน้าวักเนอร์ตกขณะบินกลับจากแอฟริกา พบชิ้นส่วนใหญ่สำคัญ ขบวนรถปูตินรุดเครมลินด่วนจากที่มีรายงานถึงเหตุการณ์ที่ถูกกล่าวถึงไปทั่วโลกขณะการสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนยังคงดำเนินอยู่ นั่นก็คือการเสียชีวิตของหัวหน้านักรบวักเนอร์ที่ยังคงเป็นที่สงสัยว่าเป็นอุบัติเหตุหรือการก่อวินาศกรรมกันแน่ 24 สิงหาคม 66 Blockdit World Update ได้ออกมาเผยแพร่ถึงกรณีการเสียชีวิตของผู้นำวักเนอร์ว่านายเยฟกินี ปริโกชิน นักธุรกิจหลายอย่างและก็เป็นเจ้าของบริษัททหารรับจ้างวักเนอร์รัสเซีย ผู้เคยสร้างตำนานจัดฉากรัฐประหารในรัสเซีย จนหลอกคนทั้งโลกเชื่อมาแล้ว ช่วงนี้เขาได้รับมอบภารกิจให้ไปปฏิบัติภารกิจบางอย่างในแอฟริกา เขาจะใช้เครื่องบินเจ็ตธุรกิจของ Embraer Legacy 600 ของบริษัท LLC MNT Aero ซึ่งเชี่ยวชาญด้านการขนส่งทางธุรกิจในรัสเซีย โดยหมายเลขทะเบียนเครื่องบินที่เขามักจะใช้สลับกันก็คือ RA 02798 แล้วก็ RA 02795 ล่าสุดเขาและทีมงานบินกลับจากแอฟริกามุ่งหน้าไปเมืองหลวงกรุงมอสโก แล้วเปลี่ยนเครื่องบินต่อไปที่นครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก มีข้อมูลแปลกเกิดขึ้นที่ทราบในขณะนี้ก็คือเมื่อช่วงเช้าตรู่ของวันที่ 23 สิงหาคม 66 สำนักงานขนส่งทางอากาศรัสเซีย รายงานว่าเครื่องบินเจ็ตธุรกิจ Embraer Legacy ประสบอุบัติเหตุตกราว 15 กิโลเมตร จากเมืองโคติโลโว ในแคว้นตะเวียของรัสเซีย ห่างจากมอสโกประมาณ 300 กิโลเมตร เครื่องบินลำนี้ออกเดินทางจากสนามบินเชเลเมเตียโว ในกรุงมอสโก มุ่งหน้าไปยังสนามบินโพโคโวในนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ที่ซากเครื่องบินพบเลขทะเบียน 795 ซึ่งเป็น 3 หลักสุดท้ายของหมายเลข RA 02795 กระทรวงกิจการฉุกเฉินของรัสเซียยืนยันเหตุเครื่องบินตกว่าเที่ยวบินนี้มีรายชื่อลูกเรือ 3 ราย และผู้โดยสารอีก 7 ราย โดยมีชื่อนายเอฟกินี เปโกชิน หัวหน้าบริษัททหารรับจ้างวักเนอร์และลูกน้องอยู่ในรายชื่อผู้โดยสารด้วย เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนพบเศษชิ้นส่วนหนึ่งของเครื่องบินที่ตกชิ้นใหญ่อยู่ข้างหมู่บ้านคูเซนคิโน ซึ่งอยู่ห่างจากจุดซากเครื่องบินหลักประมาณ 2 กิโลเมตร ประวัติเครื่องบิน Embraer 600 ที่ตกลงมาเคยพบเดินทางจากนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กไปยังคาซัคสถาน เบลารุส แล้วก็บินไปมาภายในประเทศระหว่างเซนต์ปีเตอร์เบิร์กและกรุงมอสโก แล้วก็จอดเอาไว้ตั้งแต่วันที่ 18 กรกฎาคม 66 เพิ่งทำการบินครั้งแรกในรอบ 1 เดือน สื่อหลักของสหรัฐและยุโรปต่างพร้อมใจการประโคมข่าวไปทั่วโลกว่านายเอฟกินี ปิโกชิน หัวหน้าบริษัทรับจ้างวักเนอร์เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเครื่องบินตกครั้งนี้ ล่าสุดขบวนรถผู้นำรัสเซียเดินทางจากสถานที่พักเข้ามาในทำเนียบเครมลินอย่างรีบเร่ง เรื่องปริศนาหัวหน้านักรบวักเนอร์นี้จึงคลุมเครือยังไม่อาจชี้ชัดได้ในขณะนี้ แต่ถ้า นับแต่นี้กลุ่มทหารเอกชนวักเนอร์เคลื่อนทัพบุกโจมตีโปแลนด์ ยูเครน ลิทัวเนีย ลัตเวีย คาดว่ารัสเซียและเบลารุสไม่รู้ไม่เห็นด้วยแน่นอน เปิดผลถกบริก เผยชื่อ 6 ประเทศได้เข้าสมาชิกแล้ว G7 ซีด ล้วนมั่งคั่งพลังงาน โค่นอำนาจดอลลาร์ ยึดประชากร 46% ของโลก จากที่มีการประชุมกลุ่มบริกเพื่อรับสมาชิกเข้าใหม่อย่างเป็นทางการ ซึ่งก็มีประเทศไทยรวมทั้งกลุ่มอาเซียนร่วมสมัครด้วย โดยในการประชุมก็ได้มีมติออกมาแล้ว ทำให้ทั่วโลกจับตาถึงการรวมพลังโค่นอำนาจดอลลาร์สหรัฐให้ถึงจุดจบ ล่าสุดเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 66 มีรายงานความคืบหน้าโดย Blockdit World Update ได้ออกมาโพสต์ข้อความ เปิดเผยถึงกรณีดังกล่าวว่ากลุ่มบริกเป็นการก่อตั้งรวมตัวกันของ 5 ชาติตามภูมิศาสตร์ของทวีปก็คือ บราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้ โดยมุ่งเน้นทางด้านเศรษฐกิจ ปี 2538 กลุ่มบริกมี GDP ในแง่ของความเท่าเทียมกันของอำนาจซื้อ สัดส่วน 16.9% ของโลก ในขณะที่กลุ่มชาติอุตสาหกรรม 7 ชาติ G7 มี GDP ในสัดส่วน 44.9% ของโลก หรือมากกว่า 2.65 เท่าของบริก ปี 2566 เวลาผ่านไป 28 ปี เกิดเหตุกลับตาลปัตรเมื่อกลุ่มบริกมี GDP ในสัดส่วนเพิ่มเป็น 32.1% ของโลก ในขณะที่กลุ่มชาติอุตสาหกรรม 7 ชาติ G7 มี GDP ในสัดส่วนลดลงเหลือแค่ 29.9% ของโลก หรือคิดเป็น 0.93 เท่าของบริก โดยมีมูลค่าการค้ารวมกัน 1,956.64 ล้านล้านบาทต่อปี สัดส่วน G7 อยู่ที่ 1,816.88 ล้านล้านบาทต่อปี สหประชาชาติรายงานว่าปัจจุบันกลุ่มบริกมีประชากรสัดส่วน 42% ของโลก เศรษฐกิจของบริกกำลังเติบโตแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน กำลังกลายเป็นโครงสร้างสำคัญของระบบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของโลก มีอิทธิพลใหม่ที่ทรงพลัง ความเป็นผู้นำในเศรษฐกิจโลกของบริกกำลังเริ่มแพร่กระจายไปยังขอบเขตภูมิรัฐศาสตร์ทวีป จนเกิดขั้วอิทธิพลของระเบียบโลกใหม่หลายขั้วที่กำลังโค่นล้มอำนาจของเงินดอลลาร์ ความแตกต่างที่เด่นชัดของกลุ่มบริกก็คือ สามารถขยายสมาชิกกระจายขั้วอำนาจโลกเป็นหลายขั้วได้ แต่กลุ่ม G7 เป็นอำนาจโลกขั้วเดียว จึงไม่อาจจะขยายสมาชิกเพิ่มได้ กลายเป็นการจำกัดผลประโยชน์ให้เฉพาะพวกของตนเอง มีรายงานว่าผลการประชุมกลุ่มบริกที่นครโจฮันเนสเบิร์กแอฟริกาใต้ในปีนี้มีประเทศสมัครเข้าเป็นสมาชิก 23 ชาติ แต่ได้รับรองเพิ่มสมาชิกใหม่อีกจำนวน 6 ชาติ นั่นก็คือแอฟริกา 2 ชาติ คือเอยิปต์กับเอธิโอเปีย ละตินอเมริกา 1 ชาติ คืออาร์เจนตินา ตะวันออกกลาง 3 ชาติก็คืออิหร่าน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และก็ซาอุดิอาระเบีย มีผลวันที่ 1 มกราคม 67 ทำให้จำนวนสมาชิกขยายเพิ่มรวมเป็น 11 ชาติ โดย GDP รวมของกลุ่มบริกใหม่ก็จะคิดเป็น 37% ของโลก ประชากรสัดส่วน 46% ของโลก สื่ออเมริกันโวยวายว่าจีนต้องการใช้บริกให้เป็นคู่แข่งทางภูมิรัฐศาสตร์อย่างเต็มรูปแบบกับกลุ่ม G7 แต่กลุ่มบริกต้องการกระจายความเจริญอย่างทั่วถึงเป็นธรรมไปยังทวีปต่างๆ เพื่อจัดระเบียบโลกใหม่หลายขั้ว จึงปรับกลยุทธ์รับสมาชิกเพิ่มปีนี้อีก 6 ชาติ ที่ล้วนแต่มั่งคั่งด้วยพลังงาน ยังเหลือผู้สมัครอีก 17 ชาติอยู่ในคิวพิจารณาในปีหน้า 2567 แล้วในนั้นก็มีไทยรวมอยู่ด้วย โดยมีเงื่อนไขสำคัญก็คือรัฐบาลใหม่จะต้องไม่คว่ำบาตรรัสเซีย ไม่กีดกันจีน และขายอาวุธไปทำสงครามในยูเครน ทั้งทางตรงและทางอ้อมผ่านประเทศอื่นๆ รวมทั้งไม่เป็นโปรสหรัฐทำตามคำสั่งในยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก แทรกแซงทางการเมืองภายในชาติเพื่อนบ้าน จะนำมาซึ่งความวุ่นวายชนวนสงครามลามเข้ามาในกลุ่มอาเซียนไม่ดีแน่นอน ปูตินจัดหนักแล้ว 2 นายพลฝรั่งเศสอเมริกาถูกอิสกันเดอร์รัสเซียสังหาร หลังมือขวาหัวหน้าวักเนอร์ไม่รอดเจ็ตตก จากที่สื่อต่างประเทศรายงานว่าเยฟเกนี ปริโกจิน หัวหน้ากลุ่มนักรบวักเนอร์ อยู่ในรายชื่อผู้โดยสารของเครื่องบินส่วนตัวลำหนึ่งประสบอุบัติเหตุบริเวณทางเหนือของกรุงมอสโกในช่วงเย็นวันที่ 23 สิงหาคม โดยเสียชีวิตยกลำนั้น โดยสำนักข่าวทัสนิวรายงานอ้างคำแถลงของโรซาเวียเซียสำนักงานการบินรัสเซีย ระบุว่าได้เปิดการสืบสวนเหตุเครื่องบินเอมบราเออร์ตก ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ในแคว้นตเวีย จากรายชื่อของผู้โดยสาร ชื่อและนามสกุลของเยฟเกนี ปริโกชิน เป็นหนึ่งในนั้น กระทรวงสถานการณ์ฉุกเฉินของรัสเซียระบุในถ้อยแถลงว่าเครื่องบินซึ่งเดินทางจากกรุงมอสโกไปเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กได้หม่งโลกใกล้กับหมู่บ้านคูเซนทิโนในแคว้นตเวีย พร้อมบอกว่ามี 10 คนบนเครื่องบินในนั้นรวมถึงลูกเรือ 3 คน และจากข้อมูลเบื้องต้น ทุกคนบนเครื่องบินเสียชีวิตยกลำอย่างไรก็ตามปริโกชินได้โพสต์วิดีโอหนึ่งในวันจันทร์ที่ 21 สิงหาคม บ่งชี้ว่าเขาอยู่ในแอฟริกาและก็ปรากฏตัวณที่ประชุมซัมมิตรัสเซียแอฟริกาในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กในเดือนกรกฎาคม ตามรายงานข่าวของสื่อมวลชนรัสเซียที่ยังไม่ได้รับการยืนยันระบุว่าดมิทรี อุตคิน มือขวาของปริโกชินอยู่บนเครื่องบินลำนี้เช่นกัน และว่าปริโกชินกับเหล่าคนใกล้ชิดของเขาเพิ่งเข้ามาร่วมประชุมกับบรรดาเจ้าหน้าที่จากกระทรวงกลาโหมรัสเซีย ซึ่งรอยเตอร์ไม่ยืนยันรายงานข่าวนี้ และทางกระทรวงกลาโหมรัสเซียก็ไม่ได้ออกมายืนยันต่อรายงานดังกล่าวเช่นกัน ทั้งนี้มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในกรณีดังกล่าวจากนักวิชาการไทยอย่างดร.ปฐมพงษ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่งได้ออกมาให้ข้อมูลผ่านการโพสต์ข้อความลง Blockdit ว่าเยฟเกนี ปริโกชินเสียชีวิตแล้วทีวีช่องรัสเซีย 24 ได้รายงานว่าเยฟจินี ปิโกชิน และดมิทรี อุตกิน คนสนิทเสียชีวิตบนเครื่องบินเจ็ตซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวว่าถูกยิง รอการยืนยันอย่างเป็นทางการจากแกนนำวักเนอร์ซึ่งกำลังจะจัดประชุมแถลงข่าวเร็วๆนี้ครับเป็นไปตามคาดเครือข่าย CIA บอกว่าปูตินทำเป็นเรื่องธรรมดาใครที่เคยขัดแย้งกับวลาดิเมียร์ปูตินถ้ามีการตายลงสื่อที่หน่วยงาน CIA และ MI6 ควบคุมอยู่เช่น The Sun The Mirror เป็นต้นในอังกฤษก็จะพากันพาดหัวว่าวลาดิเมียร์ปูตินเป็นคนทำเพื่อสร้างภาพให้คนเห็นว่าวลาดิเมียร์ปูตินป่าเถื่อนใครเคยทำให้ไม่พอใจก็สามารถสั่งฆ่าได้และเครือข่าย CIA และ MI6 ก็ทำเช่นนี้มานานแล้วกับกรณีอื่นๆจนเป็นเรื่องปกติถ้าให้เดาก็คือ CIA และ MI6 นั่นแหละที่ทำเหมือนกรณีอื่นๆเช่นทำลายท่อก๊าซและระเบิดสะพานเป็นต้นในยูเครนนายพลฝรั่งเศสชื่อจีนหลุยจอร์จิลินถูกทูตรัสเซียก็คืออิสกันเดอร์สังหารแล้วล่าสุดวันนี้ 25 สิงหาคม 66 ดร.ปฐมพงษ์ยังได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงการสังหารนายพลตะวันตกจากอาวุธของกองทัพรัสเซียอีกว่านายทหารอเมริกันชื่อพลตรีแอนโทนีพอร์ตตายเพราะขีปนาวุธรัสเซียเช่นเดียวกัน